โอเค อ่ะ จาน เอ้า มันคือบ่แซ่บคือของติ๊กตังวะ ติ๊กตังหวานเจี๊ยบ ปลาหมึกสดอร่อย สองตัวเกือบโล หอยนางรม อันนี้นึ่งสุกแล้ว สุก เกาหลีกินแบบสุก เนื้อหวานครับ งวดที่แล้วนึ่งไม่สุก ท้องไม่ดี งวดนี้เอาสุกๆ เนี่ย โอ้ย ฮักแฮงแพงหลาย แซ่บหวาน สุกแล้วบ่เป็นหยัง อร่อย ปลาหมึกก็อร่อย ช่วงนี้หอยนางรมกำลังออกพอดี นี่มา มังหนึ่ง 10 โล 26,000 ตอนนี้ มังไปเลย 10 โล
เนี่ยเหรอ
ซื้อมา 3,000 <laughs> ซื้อมาเยอะกินไม่หมด กินบ่อยๆ เอา ชิ้นหน่อยๆ บ่อยๆ อร่อยดี อยากตอนไหนก็ไปซื้อกิน เกาหลีเนี่ย หน้านี้เขาทำกิมจิ ทำกิมจิมาแล้ว แล้วกินคู่หอยนางรม หอยนางรมสดอะ แบบที่แกะแล้วอะ อร่อยมากเลย กินหมดละ สุก ทำอย่างสะอาด ใช้มือสะใจ ต้องกินคู่กับอันนี้ ดังกระจู